กล้วยหินฉาบไส้มังคุด ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลไม้พื้นถิ่นภาคใต้ ที่ผสานความหอมหวานของมังคุด เข้ากับความกรอบมันของกล้วยหิน เกิดเป็นรสชาติพิเศษไม่เหมือนใคร เริ่มต้นด้วยการเตรียมไส้มังคุด นำผลมังคุดสด แกะเอาเนื้อออก แล้วบดให้ละเอียด จากนั้นนำไปกวนในกระทะไฟกลาง เติมน้ำตาลทรายแดง และเกลือ เคี่ยวจนส่วนผสมเข้ากัน เมื่อเริ่มแห้ง ใส่แบะแซลงไป แล้วกวนต่อจนเหนียวข้น จากนั้นพักให้เย็น ต่อไปเป็นการทำกล้วยหินฉาบ นำกล้วยหินดิบ มาปอกเปลือก ล้างยาง แล้วแช่น้ำเกลือประมาณ สามสิบ นาที เมื่อสะเด็ดน้ำแล้ว สไลด์เป็นชิ้นบางๆ นำลงทอดในน้ำมันร้อน ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ทอดจนเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมัน แล้วนำไปอบต่อที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สามสิบ นาที ก่อนพักให้เย็น ขั้นตอนสุดท้ายคือการประกอบ นำกล้วยหินฉาบหนึ่งชิ้น ทาไส้มังคุดกวน แล้วประกบด้วยกล้วยหินอีกชิ้น กลายเป็นขนมกรอบนอก หวานหอมข้างใน จากนั้นบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์อย่างพิถีพิถัน เพื่อความสะอาด สะดวก และพร้อมสำหรับจานจำหน่าย นี่แหละค่ะ กล้วยหินฉาบไส้มังคุด ของว่างที่ผสานรสชาติจากสองผลไม้พื้นถิ่น อย่างลงตัว อร่อยในทุกคำที่ลิ้มลอง